ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ผู้เจริญ
ผู้เจริญ
และเหล่าเทพเทวดาผู้ทรงฤทธิ์
และเราเทพเทวดาผู้ทรงฤทธิ์
ซึ่งสถิต
ซึ่งสถิต
อารักขาภูมิภาคอาณาเขต
อารักขาภูมิภาคอาณาเขต
วันนี้
วันนี้
เป็นวันมหามงคล
เป็นวันมหามงคล
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ได้จัดตกแต่ง
ได้จัดตกแต่ง
เครื่องสังเวยอันปราณีต
เครื่องสังเวยอันปราณีต
ผ่านใบสี
ผ่านใบสี
ข้าวตอกดอกไม้
ข้าวตอกดอกไม้
ธูปเทียนเครื่องหอม
ธูปเทียนเครื่องหอม
อันวิจิตรการตาเหล่านี้
อันวิจิตรการตาเหล่านี้
เพื่อน้อมสักการะบูชาถวาย
เพื่อน้อมสักการะบูชาถวาย
ขอถวยเทพเทวา
ขอถวยเทพเทวา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงอภิบาล
จงอภิบาล
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพระเจ้า
และครอบครัวทั้งหลาย
และครอบครัวทั้งหลาย
จงอำนวยอวยพรชัย
จงอำนวยอวยพรชัย
ให้ประสบสันติสุข
ให้ประสบสันติสุข
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ทุกประการด้วยเทอญ
ขอเชิญพระครูปีพาทเปรงเพลงทรงเสวย
ขอกราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณพระพรหมมุลี เจ้าวาดวัดปากน้ำพระรามหลวงเจ้าคณะภาคห้า รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้โปรดเมตตา เป็นองค์ประธานในพิธีพุทธาภิเษก ได้มาเจิมเทียนชัยและจุดเทียนชัยในพิธีพุทธาภิเษก หล่อพระประธานภายในอุโบสถวัดสุทัศนารามก้าวขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพ ไอ ก้าวขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระวินัยยสาธร เจ้าวาดวัดพระแท่นศิลาอาสน์พระรามหลวงเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ธรรมยุทธ์ได้โปรดเมตตา จุดเทียนวิปัสสีด้านขวา ระนาดบรรเลงไปเรื่อยๆ ขอเชิญแม่วลี วาสนาลุ่งสว่างเฮียสมนึกเจ๊หมวย และญาติโยม น้องจันมาปัก ธูปบูชาเครื่องสังเวย ให้เดินตามกันนะโยมเวียนจากซ้ายไปขวา บุญอธิษฐานทานภาวนา จะช่วยจุดธูปส่งโยมเข้าไป สิบนิ้วพนม อินพรหมรับทราบ ขอบารมี จะเบิกบายสีที่เขาทำมา บายสีงามพองแผ้วเห็นแล้วงามตา ใครช่างทำมาได้ถูกพิธี ว่าบายสีตนนี้ดียิ่งนักว่าใครหนอใครประดับ จับบายสี โยมมนแคนแก่นคูณมีเจตนาดี วาสนาทรงสั่งนี้มีศรัทธาอนอจะคอนจะแค่จะแกะจะทำละบัวง่ายบัวความดูงามตา นอจะแกะเป็นร่างคล้ายกับอย่างหุ่นนะและดูงามสมบูรณ์นะคายรจนาก็นี่อายุรุ่นราวอย่างเข้าสิบหก ว่าผมดำคิ้วดกดูงามสง่าและช่างหยดช่างย้อยพลอยมุกดาและเมื่อแลกพระสังมา ได้พบกันก็ลอละทำเอียงอายชายห่างเนตรว่าทำที่บอกเหตุรักกับพระสังว่ารูปนอกเป็นเงาะข้างในมันเหมาะจังว่าใครนอกใครช่างมาประดับประดา ว่าพอมาชั้นสองของวิเศษนอดประดับด้วยเพชรอันมีค่าและแลดูพลอยลูกวาวเข้าในตา นอจะแกะเป็นม้าเมื่อพระรถทรงว่าพอมาชั้นสามดูงามระยับเอาลายทองมาประดับ ดังเครือวันว่าแก้วแหวนเงินทองของว่าสำคัญ นอจะแกะเป็นชั้นนางมโนราว่าพอมาชั้นสี่ดีน่าดู ว่าแกะเป็นแมลงผู้ ตอมดอกไม้ว่าเสียงดังหึงหึงว่าครึงคราวและบางดอกก็ยาวเนอบางดอกใหญ่ ว่าพอมาชั้นห้า ดูพอเหมาะ ว่ามีสิ่งน่าจะพอดังบนสวรรค์และมีทางดอกไม้ ก็หลายอย่างเอานอจะแก่เป็นร่างลาหูอมจันทร์ว่าแกะว่าบายสี กันเพียงย่อๆหาชั้นก็พอคุณโยมฉันเพราะใบสีธรรมา สิบหกชั้นและมีทางกล่าวชั้นว่าตามมาถ้าหากว่าแกะหมด สิบหกชั้นไม่ได้หล่อพระกัน แน่ๆนะ เลยเอาย่อย่อแต่พอประมาณ ก็ขอให้ญาติโยมที่มีศรัทธา จงมั่งมี
วันตุสัพพระมังขอสัพพระมงคลจงมีแด่ท่านรักขันตุสัพพระเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพระพุทธานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าสัพพระธรรมานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระธรรมสัพพระสังฆานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งพระอริยสงฆ์สัทธาโสถีพระวันตุเตขอความสวัสดีมีชัยจงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านทุกประการด้วยเทอญ